นี่นี่อย่าเพิ่งจบ
อีสานยังไม่จบอีกแล้วเนี่ยโอ้โหเรื่องเยอะเนี่ยเรื่องยาวเนี่ยไปมาเยอะ
ไอ้ไอ้พวกไอ OHANA
เป็นไง
ฝากถึงมันไอ้พวก OHANA เนี่ยมึงจัดงานเนี่ยมึงจัดงานถูกต้องแล้วมึงจัดงานเนี้ยทีหลังเวลาเชิญขึ้นไปเอาโต๊ะนั่นแหละไปนั่งดื่มบนนั้นเลยมึงจะได้ไม่ต้องลงไปไหน
<laughs> อืม คืองานล่าสุดอ่ะน้องๆ
เออ
OHANA เขาจัดงานคอนเสิร์ตงานหนึ่งเพื่อจะ
คนอะไรรวมพลคนมีหนวดอะไรเขานะ
รวมพลคนเป็นหนวด
เฮฟวี่เขาจัดร่วม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่แล้วก็
เออ
เขาก็เชิญพี่เต้ยขึ้นไปบนเวทีบนเวทีก็มีโต๊ะ ไอ้เต้ยนั่ง กูว่าไม่รู้ว่าทำไมต้องให้เต้ยไปนั่งกินเหล้าบนเวทีวะ
จะได้ไม่ต้องไปไหน
แล้วอีกอย่างนานกว่าจะว่าไอ้เต้ยจะได้พูดอ่ะไม่ก็กินอยู่เวทีเออมึงจะพูดกันยังว่ากูจะเมาแล้วเลยพิธีกรโอ้คอไม่มีวันแห้งอะ
ก็มันเป็นความความรักที่น้องๆแล้วก็เราที่ร่วม
อ่า โอ้น่ะ
น่ารักอีกกลุ่ม
อยู่ด้วยกัน
ผมนะพี่ไอเต้ย
หนึ่ง
ถ้าเกิด OHANA นะ อายุไล่เลี่ยกับเรานะแล้วรู้จักเราถอยไปสัก
อืมคนมัน
เจ็ดแปดปีที่แล้วนะโอ้โหแม่งอเมริพังของจริงอะ
สุดโต่ง
ผมจะย้อนได้ไหมว่าทำไมมันถึงมาชิดกับเรามาก
อ่า
มันยังเรียนกันอยู่เลย
อืม
ในยุคนั้นตอนนั้นเราย้ายจากบางซ่อนมาอยู่รามร้อย
อืม
ทีนี้ไอ้เจ้าชิป เอส อาร์ รังสิตเนี่ยโทรมาหาพี่เต้ยผมฝากเพื่อนไปงาน
อืม
Sunset on the Beach กับพี่ด้วยได้ไหม
นั่นก็คือ
บอลกับไอ้มีนนี่แหละไอ้คู่นี้แหละ
อ่าบอลกับมีน
เราบอกว่า เออ ไปดิ แล้วก็นัดไปเจอกันที่รามร้อยนะเราจะขึ้นรถที่นั่น
อืม
เฮ้ยมึงต้องไปถึงสักหกโมงนะพี่เสกว่าจะออกสองทุ่ม
อืม
อ่า เหมือนเดิม เที่ยงคืนก็ยังไม่ได้ไปบอกพี่นัดผม
เป็นไง ไม่เคยไปทันพิธีเปิด <laughs> บอก
นัดผมมาไม่เป็นไรครับเอ้ยมึงรอได้เปล่าเราก็ตามไปประมาณสักสามทุ่ม
อืม
น้องมันก็รอแล้วมันเลยเวลามันก็เกรงใจเราเราก็บอกว่าอ่ะงั้นก็ดื่มกันไปก่อน นะตอนนั้นตอนนั้นจะเริ่มเป็นกำลังจะเป็น OHANA แล้ว แต่ว่าเขายังเรียนอยู่เรียนใกล้จะจบกันแล้วกำลังจะทำเริ่มทำงานคิดของเขาอะก็เลยได้ไปเที่ยว
อืม
ก็มีกลุ่มแก๊งเขาเพราะเพราะกลุ่มแก๊งมันเป็น
ก็เลยได้รู้จักกัน
น้องมันมีสไตล์มันมี feel ตอนนั้นมันไว้ผมยาวกันหมดทั้งกลุ่ม
ใช่ อืม
มันใส่ขามามันก็ถอดเสื้อเต้นกันทั้งกลุ่มจะอ้วนจะผอมจะอะไรมันก็เราเห็นว่าไอ้กลุ่มนี้แม่งมันเราเห็นตั้งแต่งานล้อเรือ comeback แล้ว หน้าเวทีว่าไอ้กลุ่มนี้มันมันเว้ยพอปุ๊บมันได้มาสัมภาษณ์เราพออยู่ในงานเราบอกไม่จำเป็นต้องมาอยู่กับเรา เองก็ไปอยู่กับเพื่อนเอง
อืม
แล้วว่ะมันก็จะคอยเที่ยวมาหาพี่ครับมาดื่มหน่อยมา
ใช่ใช่ แต่
มันเลยการผูกที่ว่า
น้อง มันน่ารักน่ารักน้องๆน่ารัก
ว่า คือเราพามันไปมั่ว
ล่าสุด ล่าสุดนี่เห็นเขาตั้งเป็น OHANA เอ็ม ซี กันแล้วนะอ่าขับรถเดินทางท่องเที่ยวเติมเต็มให้กับสังคมเริ่มเริ่มแล้ว
ใช่ ใช่ เขา เขาบอกว่าเขาอ่ะชอบมอไซค์เขาก็เลยตั้งกลุ่ม OHANA เอ็ม ซี ซึ่งเพิ่งฉลองหนึ่งปีไปเมื่อที่ผ่านมา เขาผมก็ขนลุกอีกแล้วนี่มาอีกแล้ว
ไปเลยเลย
แม่งแม่งจับกอกเหล้าใช่ไหมคนลุก
น้อง คือในสิ่งที่แบบอยู่ๆอ่ะเราอยู่ๆอ่ะไอ้มีนแม่งก็พูดขึ้นมาบนเวทีว่า ผมได้ไอเดียการเดินทาง
ได้แรงบันดาลใจ
ได้แรงบันดาลใจมาจากกลุ่มพี่ๆอเมริกันครับ วันนี้ผมขอบคุณพี่ๆในกลุ่มอเมริกันมากที่ทำที่เหมือนสอนการใช้ชีวิตไม่ใช่ว่าเราเที่ยวอย่างเดียวเราได้สร้างประโยชน์อะไรให้สังคมด้วยขนลุกอีกแล้วเทปนี้ขนลุกเยอะมากเลย
อืม
นั่นน่ะเทปนี้
มันเป็นความประทับใจอะหลายๆอย่าง
เออเออ อ้าวพอ